ช่วงวันที่ 14 ถึง 16 กันยายน 68 โดยปกติเดือนกันยายนจะเป็นเดือนที่มีฝนตกต่อเนื่อง และมีตกหนักบางวัน อิทธิพลหลักๆ ยังมาจากมรสุมและร่องมรสุมที่เลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคอีสาน ปีนี้ฝนยังกระจายดี แต่ยังไม่ตกต่อเนื่อง มีหนักเบาสลับกัน ส่วนใหญ่เกิดขึ้นตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่าน ปริมาณยังเป็นฝนเล็กน้อยปานกลางเป็นส่วนใหญ่ และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ส่วนภาคตะวันออก กทม และปริมณฑล มีฝนตกหนักเพิ่มขึ้น ต้องเฝ้าระวัง สำหรับภาคใต้ยังมีฝนด้านรับมรสุม โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามัน ระนอง พังงา ภูเก็ต ส่วนฝั่งอ่าวไทยมีฝนเพิ่มขึ้น บริเวณภาคใต้ตอนล่าง ตกหนักบางแห่ง ยังเป็นฝนตามฤดูฝนตามปกติ ช่วงวันที่ 17 ถึง 28 กันยายน 68 ทั่วไทยมีฝนเพิ่มขึ้น เนื่องจากมรสุมมีกำลังแรงขึ้น ร่องมรสุมยังคงพาดผ่าน ประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุม ภาคอีสาน ภาคกลาง ทำให้มีฝนตกหนักหลายพื้นที่ โดยเฉพาะช่วงวันที่ 22 ถึง 25 กันยายน 68 ต้องเฝ้าระวังกันอีกช่วง ส่วนปลายเดือนวันที่ 26 ถึง 28 กันยายน 68 มีสัญญาณของพายุที่จะเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคอีสาน ต้องติดตามข่าวจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิดค่ะ